สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชีวันสมบูรณ์ อยู่ชั้นป.2/1 ครับ วันนี้ผมจะมาบอก ว่าถ้าเกิดว่าปอดเราโดนโควิดมันจะเป็นยังไง อันนี้ก็เหมือนปอดของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าปอดมันปกติมันจะพองแบบนี้ แต่ถ้ามีไวรัสเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้ เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ปอดก็โดนทำลายไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับ มันก็จะโดนทำลายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นรูแบบนี้เลย <laughs> แล้วมันจะไปขัดขวางการหายใจครับทำให้เราหายใจไม่สะดวกแล้วก็ตายครับ สวัสดีครับ